ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรศักดิ์เกษมสุข หรือน้องในฝันนะคะ หนูอายุเจ็ดขวบค่ะ หนูจะมาเล่าเรื่อง เจี๊ยบน้อยกับดอกทานตะวันเพื่อนรักค่ะ วันหนึ่ง เจี๊ยบน้อยออกไปเดินเล่นที่ทุ่ง ดอกไม้ตรงนั้นก็มีดอกไม้ตรงนั้นก็มีดอกไม้อ่ะคุณผีเสื้อนี่นะ สวัสดีจ้า ตัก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  เจี๊ยบน้อยก็ไปที่เนินเขาแห่งหนึ่ง ไปเจอกับเมล็ดข้าว แล้วก็เจี๊ยบน้อยก็ไม่รู้ว่ามันคือเมล็ดอะไร ก็เลยพูดว่า หิวพอดีเลยเพราะเดินมาไกลแล้ว ก็กำลังเริ่มจะกิน เมล็ดพืชก็พูดขึ้นว่า รออีกสักนิด รอก่อน เดี๋ยว เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีใบไม้งอกออกมา เจี๊ยบน้อยก็กลับมาที่เนินใหม่ ปรากฏว่า เมล็ดพืชกลายเป็นต้นกล้า เจี๊ยบน้อยจะชอบกลับมาที่เนินและรดน้ำต้นไม้เสมอ จนโตขึ้นมีสี่ใบ เจี๊ยบน้อย ก็ ชอบรดน้ำต้นไม้ทุกวันทุกวัน แล้วเก็บวัชพืชมา หาตลอดจนโตจนโต แล้วเจี๊ยบน้อยก็ ตั้งหน้าตั้งตาดูแล จนต้องเงยหน้าขึ้นไปมอง แล้วเห็นว่า มีดอกมีดอกไม้ตูมอยู่ข้างบน เจี๊ยบน้อยตื่นเต้นมากว่าจะเป็นดอกอะไร แช่ สวัสดีจ้ะเจี๊ยบน้อย นั่นก็คือดอกทานตะวันนั่นเอง ดอกทานตะวันแสนใจดี ชอบยิ้มให้กับเจี๊ยบน้อยเสมอ แล้วแล้วก็สอนให้กับเจี๊ยบน้อยทุกวัน ชื่อแมลง ชื่อดอกไม้ และสภาพอากาศ เช่น ดูสิฝนตกแล้วล่ะ เจี๊ยบน้อยก็มีความสุขมาก ทำสนุกสนุกกับดอกทานตะวันมามากมาย พออยู่ข้างๆของดอกทานตะวันแล้ว สดชื่น แล้วก็มีความสุข เจี๊ยบน้อยกลับมาที่เนินใหม่ เจี๊ยบน้อยก็เดินมาปกติ แต่ดอกทานตะวัน ก็เปลี่ยนแปลงไป ก็ เจี๊ยบดอกทานตะวันก็ไม่ได้พูดอะไรเลย แต่เจี๊ยบน้อยก็พูดขึ้นว่าไม่สบายหรอ เป็นอะไรไป เจี๊ยบน้อยก็ไปตักน้ำที่บึงแสนไกลเพื่อที่จะมารดน้ำต้นไม้แบบเย็นๆ เจี๊ยบน้อยก็พูดว่า ถ้ารดน้ำเย็นๆต้องต้องสุดต้องกลับมาร่าเริงใหม่ แต่ ลำต้นก็งอลงเรื่อยๆ ใบไม้ก็เป็นสีเหลือง พอฤดูใบไม้ร่วง ดอกทานตะวันก็พูดว่า ลาก่อนนะเจี๊ยบน้อย ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีให้กับดอกทานตะวันมานะ เจี๊ยบน้อยก็เศร้า เจี๊ยบน้อยก็เศร้า หลดใหญ่ๆแล้วก็ เมล็ดก็ร่วงออกมาจาก ดอกทานตะวัน แล้วก็เจี๊ยบน้อยก็ได้ยินเสียง เมล็ด ที่ใต้เท้าตัวเอง อย่าร้องไห้เลยอย่าร้องไห้นะ เจี๊ยบน้อยก็ ก็มองที่ใต้เท้าตัวเองดังนั้นเจี๊ยบน้อยก็เห็นว่านั่นก็คือเมล็ดของดอกทานตะวันนั่นเอง เจี๊ยบน้อย ก็ตั้งหน้าตั้งตาดูอยู่แล้วก็เมล็ดก็พูดว่าในฤดูร้อน กลับมาที่เนินใหม่นะกลับมานะกลับมานะ แล้วก็ วัน วันรุ่งเลย วัน ถึงฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิและและฤดูร้อนที่ตามสัญญาไว้ เย้ มีความสุขจังเลยที่มีดอกทานตะวันเต็มเลยฉัน ฉันมีความสุขมากที่นี่ก็กลายเป็น สวน ดอกไม้ทานตะวัน